เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
HONDA Jazz GK เข้าใหม่อีก 1 คันนะครับ และคันนี้เลขไมล์น้อยมากครับ เพียงแค่ 50,000 กิโลเองครับ รุ่นนี้โฉมนี้หลายคนเนี่ยถามมาเข้ามาเยอะมากครับ วันนี้มีเข้ามา 1 คันสภาพสวยจัดใหม่เทียบเท่าป้ายแดง ถ้าใครชอบสนใจมาจัดเลยครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า HONDA Jazz GK นะครับ รถปี 2022 ครับ เป็นรุ่น 1.5 V พัทนะครับ เลขไมล์แท้เพียงแค่ 56,000 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับ และคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับ รถสวยเข้าศูนย์ตลอดครับ ราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงแพงมากครับ ประมาณ 700,000 บาทครับ เป็นมือ 2 วันนี้เชื่อไหมว่าราคาเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะ เราขายเพียงแค่ 445,000 บาทครับ ซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 8,000 บาทเองครับ ที่สำคัญเนี่ยคันนี้สามารถผ่อนได้นาน84งวดเลยนะครับ ถ้าใครชอบสนใจรีบมาจัดครับ ด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนนะครับโคมไฟใส่กิ้งดีไซน์สวยครับ กระจังหน้านะครับผมมาพร้อมกับชุดแต่งโครเมียมตัดกับสีดำเงานะครับ มีโลโก้ Honda ชัดเจนนะครับ ด้านล่างสุดเนี่ยมาพร้อมกับไฟตัดหมอก 2 จุดพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจากโรงงานครับ คันนี้นะครับได้ล้อแม็กเดิมจากโรงงานของ Honda นะครับยางปี 2024 ครับ ดอกยางเต็มอยู่ครับ สเปคยางคันนี้นะครับ 185/60 R15 ครับ และคันนี้มาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าด้วยครับ ด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกฮาโลเจนนะครับโคมไฟดีไซน์สวยครับเพื่อนๆ ตรงกลางเนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่งโครเมียมนะครับ มีฟังก์ชันกล้องมองหลังครบเลยครับเพื่อนติดตั้งมาจากโรงงานนะ และคันนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ท้ายให้ 2 จุด พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันเลยครับ พามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆคันนี้นะครับภายในค่อนข้างสวยครับเป็นเบาะนั่ง 2 แถวตอนนะครับย้ำอีกครั้งว่าคันนี้เป็นเบาะหนังแท้รอบคันเดิมหมดจากโรงงานนะครับและข้อดีคันนี้คืออะไรครับ เบาะด้านหลังเนี่ยมันสามารถพับราบไปได้นะครับค่อนข้างกว้างเลยง่ายๆเพียงแค่ ดึงปุ่มแบบนี้ครับดันลงไปนะครับ ซ้ายขวาทำเหมือนกันเป๊ะนะครับเพื่อนดึงปุ่มพับลงไปเห็นไหมครับ อันนี้ถือว่าดีมากครับอเนกประสงค์ใช้งานได้เยอะนะครับ ใครมีลูกเล็กเด็กแดงนะครับ ซื้อไปเนี่ยเอาผ้านวมปูได้ครับเพื่อนๆต่อมานะครับมาดูนี่นะครับอ่างด้านท้ายนะครับ เรามาชมกันนะนี่ครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องมือแม่แรงยางไหลเนี่ยมีมาให้ครบนะครับยางไหลไม่เคยใช้งานนะครับเครื่องมือแม่แรงครบถ้วนเลยครับพามาชมโครงสร้างด้านบนครับเพื่อนๆน็อตยึดฝาโปรงท้ายนะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับเดิมหมดจากโรงงานซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับมาที่รอยสันหลังด้านขวานะครับเม็ดอาร์คชัดเจนเหล็กพับชัดเจนนะครับรถคันนี้โครงสร้างเดิมหมดจากโรงงานย้ำอีกครั้งว่ารถเนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับพามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆคันนี้นะครับสภาพเนี่ยสวยจัดใหม่เทียบเท่าป้ายแดงมากครับออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับลองส่องกันเลยนะ เลขไมล์คันนี้นะครับน้อยครับเพียงแค่ 56,000 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับพวงมาลัย power multi function มาพร้อมกับ airbag 1ใบสภาพใหม่มากครับ มาที่คอนโซลตรงกลางครับเป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะครับมีฟังก์ชันครบเลยนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธกล้องหลังครบเลยนะครับด้านล่างนะครับมาพร้อมกับ Air Auto หน้าจอดิจิตอลนะครับดีไซน์สวยใช้งานง่ายนะครับและคันนี้นะครับผมเราได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมขับสบายดูแลง่ายครับและคันนี้นะครับผมเราได้เป็นเบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานนะครับเบาะสวยทรงสปอร์ตสภาพใหม่มากนะครับคันนี้ย้ำอีกครั้งว่าออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วครับเบาะนั่งด้านหลังนะครับก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับคันนี้เป็นเบาะนั่ง2แถวตอนนะครับนั่งได้5คนนะครับใครชื่นชอบแจ๊ส GK นะครับคันนี้ต้องรีบมาจัดเลยครับโครงสร้างรอบคันนะครับก็เดิมหมดจากโรงงานเหมือนกันนะครับรอยเม็ดอาร์ครูกลมแบนเรียบนะครับลองส่องด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆคันนี้นะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าเป็นรถบ้านมือเดียวครับรถสวยเข้าสู่ตลอดครับโครงสร้างเดิมหมดจากโรงงานครับ โครงสร้างฝั่งด้านขวานะครับก็เดิมหมดจากโรงงานเหมือนกันนะครับรอยเม็ดอาร์ครูกลมแบนเรียบชัดเจนนะครับลองส่องด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆประตูทั้ง4บานนะครับรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับบ่งบอกว่ารถเนี่ยไม่มีการชนหรือพลิกคว่ำมาครับคันนี้นะครับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีครับแต่ว่ามีระบบ Econ มาให้นะครับสุดยอดความประหยัดเลยครับภายในคันนี้นะครับสภาพสวยมากครับใหม่เทียบเท่าป้ายแดงครับที่สำคัญเนี่ยออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับราคาวันนี้ขายเพียงแค่ 445,000 บาทครับคันนี้นะครับได้เครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,500 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ iVTEC ประหยัดมากขับดีมากครับและต่อมานะครับลองส่องเลยครับน็อตยึดฝาโปรงนะครับคันนี้เคยถอดมานะครับแต่ว่าถอดเพื่อเก็บสีฝาโปรงเพียงแค่ชิ้นเดียวนะครับซอกด้านในเนี่ยเดิมหมดจากโรงงานไม่มีการแกะหรือว่าถอดมานะครับซุ้มหัวโช้ครอยซีลกาวเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับแก้มด้านขวาน็อตไม่เคยถอดสีไม่เคยทำนะครับมาที่คานด้านหน้าครับเพื่อนๆเห็นไหมเลขคัสซีเดิมหมดจากโรงงานนะครับไปจบที่ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายนะครับรอยซีลกาวเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะครับและคันนี้ฝาโปรงเนี่ยเดิมจากโรงงานนะครับรอยซีลกาวรอยเม็ดอาร์คสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดอยู่ครบหมดนะครับคันนี้สวยน่าใช้มากครับสรุปนะครับผมกับแจ๊สคันนี้นะครับรถปี 2022 ครับเป็นรุ่น 1.5 V Plus เลขไมล์แท้เพียงแค่ 50,000 กิโลครับและคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินสีเทาดำเดิมจากโรงงานนะครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงแพงมากครับประมาณ 700,000 บาทนะครับเป็นมือ 2 วันนี้เราขายเพียงแค่ 445,000 บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวครับคันนี้นะครับผ่อนได้นาน84งวดนะครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 8,000 บาทเองครับถ้าใครชอบต้องมาจัดครับเพราะว่าคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับและคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างเลยครับไม่พอเราครับรับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้น้ำท่วมรับประกันไมล์แท้นะครับคันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้นะครับเครื่องเกียร์นานสูงสุด1ปีหรือว่า 10,000 กิโลครับถ้าใครชอบสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ